เพกต้าเปลี่ยน นางรำนายรำผู้หญิงคู่ผู้ชายคู่องค์เงินองค์ทอง ฉัตรเงินฉัตรทองโพเงินโพทอง ที่ศาลที่บ้านวิมานรัตนมณีวิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนเองเลย ไม่ได้จ้างพราหมณ์หรือจ้างใคร ให้แม่ แนะนำหนึ่งไปซื้อของใหม่ๆมาหรือนางรำนายรำผู้หญิงคู่ผู้ชายคู่ช้างม้า ฉัตรเงินฉัตรทององค์เงินองค์ทองโพเงินโพทองมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เตรียมของใหม่เอาไว้ เราตั้งนะโมสามจบ ขอจำเริญของเก่าบนศาลหรือบนวิมานจำเริญก็คือการเอาของเก่าลงมาข้างล่าง มีของใหม่อยู่ข้างล่างใช่ไหมเราก็นะโมสามจบอีก ขออัญเชิญให้ยานเดิมที่อยู่ของเก่าอ่ะมาอยู่ที่องค์ใหม่ ก็นะโมสามจบแล้วก็อัญเชิญยานก็พูดไปเลยอัญเชิญยาน พูดในเรื่องดีๆเนาะมีน้ำมะพร้าวที่เตรียมไว้กับสำลีก็ให้นะโมสามจบอีก แล้วก็จุ่มน้ำมะพร้าวเอาสำลีไปเบิกหูตาจมูกปากหัวใจก็คือจะมีบทสวดนะจะทิพจักขุงสัสเนโต สุตายีที่แม่เพต้าสอนมาก็ทำให้ครบให้หมดพอทำครบหมดก็นะโมสามจบแล้วก็ไปตั้งบนวิมานอธิษฐานในสิ่งดีๆมาเอาของเก่าจำเริญไว้ในสถานที่ที่เราคิดว่าก็คือไปทิ้งนั่นแหละ ใครที่ลองอยากทำก็ลองทำดู ไม่ต้องไปจ้างพราหมณ์ที่ไหนเราทำกันเองเลย ทุกอย่างอยู่ที่ใจ เรามีองค์ใหม่ยานเก่า
ฮัลโหลน้องเอส เอาละพี่จุ่มเอามาพา
โอ้สวยงาม สวยงามมาก ของใหม่ สวยงาม เป็นไงล่ะ ทำเองนะเนี่ยทำเอง ที่พจักขุงศาสนาโตภานี โอ้โห โอ้ตายายยิ้มแป้นเลย โอ่งก็ใหม่นะจ๊ะเขาบอก ทำเป็นด้วยนะเพกต้าเนี่ย ไปละบ๊ายบาย